สวัสดีครับ ผมเด็กชายคลิน ตุลยประโยชน์ป 3/7 เลขที่ 14 วันนี้ผมจะมาเล่านิทานกล่องเรื่อง แม่ไก่กะลูกไก่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ลูกไก่ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ไก่และพ่อไก่ดีใจ ลูกไก่น่ารักร้องดังเจี๊ยบเจี๊ยบ แต่ยังเหลือไข่ไก่ในรังอีกหนึ่งฟอง ลูกไก่ฟองสุดท้ายออกจากไข่แล้ว แม่ไก่ตั้งชื่อให้ว่าน้องสิบ น้องสิบตัวเล็กกว่าพี่ๆ แม่ไก่และพ่อไก่พาลูกทั้งสิบออกหาอาหาร แม่ไก่ร้องกุ๊กกุ๊ก ลูกไก่ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ น้องสิบเดินตามพี่ๆ น้องสิบเดินช้า น้องสิบสนใจสิ่งต่างๆรอบตัว น้องสิบพบแม่วัวกะลูกวัว ลูกวัวร้องมอมอ ลูกวัววิ่งไปดูดนมแม่วัว น้องสิบเดินต่อไป พบแม่หมากะลูกหมา ลูกหมาเห่าบ๊อกบ๊อก ลูกหมากำลังดูดนมแม่หมา น้องสิบพบแม่แมวกะลูกแมว ลูกแมวร้องเหมียวเหมียว ลูกแมวนอนดูดนมแม่แมว น้องสิบหิว น้องสิบร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ น้องสิบมองหาแม่ไก่และพี่ๆ น้องสิบวิ่งไปหาแม่ไก่ น้องสิบร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่จ๋า น้องสิบขอกินนมหน่อยสิจ๊ะ แม่ไก่ร้องกุ๊กกุ๊ก ตอบว่าแม่ไม่มีนมให้ลูกกิน แม่จะสอนให้ลูกหาอาหาร แม่ไก่สอนลูกไก่คุ้ยเขี่ยดิน แม่ไก่ร้องเพลงให้ลูกฟัง ไก่เอ๋ยไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย สำหรับนิทานกล่องเรื่องแม่ไก่กับลูกไก่ได้จบลงไปแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้ความสุขจากการฟังนิทานนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ